เทคโนโลยีอัจฉริยะดุจอากาศยาน Isuzu Insight All New Isuzu D-Max สิบสี่ ตุลาคมนี้
การมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นที่ดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้าม อาจเป็นสิ่งที่สาวๆปรารถนา จึงไม่แปลกที่จะมีสถานเสริมความงามผุดขึ้นมากมายในสังคมบ้านเรา ตรงกันข้าม สิ่งที่สาวๆส่วนใหญ่หวาดกลัวมากที่สุด คือความอ้วน
ก่อนหน้านี้ที่เคยน้ำหนักมากที่สุดก็ หกสิบ กิโลกรัม
เกือบร้อยค่ะ
เก้าสิบเอ็ดครับ
แปดสิบสี่แปด
เจ็ดสิบกิโลครับผม
เหนื่อยง่ายทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าก็ใส่บางใส่ได้น้อยลงค่ะ
มันก็อึดอัดอะค่ะ แบบว่า ทำอะไรมันก็ไม่สะดวกแบบเพื่อนเขาไปไหนกันเราก็เดินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อึดอัดอะ อึดอัด <laughs> ก็เวลาเดินอะไรเงี้ยก็เหนื่อยบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าอึดอัดไปไหนมาไหนก็ เทอะทะลำบากอะไรเงี้ย
พวกการเคลื่อนไหวพวกไขข้ออะไรพวกนี้ที่จะทำให้มีปวดขาปวดข้อบ่อย
และหนึ่งในวิธีการลดน้ำหนักที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จากผู้ที่มีภาวะน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน เข้าข่ายอ้วนนั้น คือการใช้ยาลดความอ้วน ด้วยเหตุผลที่หลากหลาย บ้างก็เพราะสะดวก ราคาประหยัด เห็นผลไว โดยขาดการศึกษาถึงผลดีผลเสียของการกินยาก่อนใช้
เคยใช้ยาลดน้ำหนักด้วยครับ เพื่อนผู้หญิงเหมือนกันครับพาไปซื้อมาทาน
ถ้าอ้วนมากแล้วไม่ไหวจริงๆ อันนี้ก็ต้องรักษา ในด้านการรักษาที่ว่าการผ่าตัดการกินยาเนี่ยเป็นประเด็นหลังที่จะต้องทำ เพราะว่ายาที่รักษาโรคอ้วนเนี่ยมันจะมีอันตรายในตัวมัน
โดยทั่วไปยาลดน้ำหนักแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆ แยกตามตำแหน่งการออกฤทธิ์ของยา คือ หนึ่ง ยากลุ่มออกฤทธิ์ที่สมอง ส่งผลต่อศูนย์ควบคุมการรับประทานอาหาร โดยไปกดไว้จนทำให้ไม่อยากอาหาร และ สอง ยาออกฤทธิ์ต่อส่วนนอกสมอง ทำให้ระบบลำไส้ยับยั้งการดูดซึมของสารอาหาร
เคยใช้ยาแล้วเบลอร์ค่ะพี่ มันรู้สึกแบบเรียนเวลาเรียนก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลิกไปเลย
พอเลิกกินแล้วมันก็กลับขึ้นมาอ้วนกว่าเดิม
เห็นหลายคนเขาแบบที่ว่ากินไปแล้วก็กลับมาอ้วนก็เยอะเพื่อนผมนี่มากินไปแล้วอ้วนกลับมาอ้วนก็เยอะเหมือนกันผมก็เลยไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่
อันตรายของยาลดการอ้วนเนี่ยพวกนี้เนี่ยคือกินแล้ว บางทีบางคนก็ใช้ยาไป เป็นพวกไทรอยด์ฮอร์โมนไปกิน เพื่ออะไรบางคนกินยาไปไปเหมือนกินฮอร์โมนไทรอยด์เพราะไทรอยด์เนี่ยมันเป็นตัวที่สร้าง ทำให้เกิด activity ขยันเนี่ยยาขยันเนี่ยนะเดี๋ยวมันเกิด activity มากขึ้นนะแล้วก็กินพวกนี้ไปมันก็ไปกดฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนของร่างกายปกติของร่างกายอันนี้เป็นอันตรายครับอันนี้ไม่ควร นะไปใช้ผิดประเภทนะ พวกนี้กินกินยากลุ่มนี้ไปก็จะนอนไม่หลับ นะขยันกลางคืนก็ลุกมาเดินเดินอะไรเงี้ย นะพวกนี้ก็ก็จะทำให้สมองส่วนอื่นก็เสียหาย อีกยากลุ่มหนึ่งก็คือยาไปกดสมองอย่างที่ผมบอกพวกนี้มันก็จะมีผล ทำให้มีอันตรายถึงกับเสียชีวิตได้เลยก็มี
นอกเหนือจากผลเสียที่เกิดขึ้นกับร่างกายโดยตรงแล้ว ที่สำคัญเมื่อใช้ไประยะหนึ่ง ผู้ป่วยจะเกิดอาการเสพติด ในบางกรณีที่อาการร้ายแรง จะเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน ระบบการไหลเวียนของเลือดล้มเหลว ชัก โคม่า และถึงขั้นเสียชีวิตในที่สุด
เทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ดุจรถไฟหัวกระสุน All New Isuzu D-Max สิบสี่ ตุลาคมนี้
เป็นที่ทราบกันดีว่าในวงการแพทย์นั้นไม่นิยมให้ใช้ยาลดความอ้วน แต่จะเน้นไปที่การควบคุมอาหาร ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแทน เพราะนอกเหนือจากเป็นวิธีการที่ปลอดภัย และได้ผลดีที่สุดในระยะยาวแล้ว นอกจากนั้นยังเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้ป่วย ไม่ให้กลับไปอ้วนได้อย่างถาวรอีกด้วย